ตั้งแต่การเลื่กตั้งสิ้สุดนมเมื่อกางเดือนพฤษภาคมสวัสดีครับชาวอารินบุรีที่รักและเคารพทุกท่านจากข่าวที่อยู่ในความสนใจในเรื่องของกระผมในขณะน,นี้ที่ผ่านมาทางพรรคก้าวไกลได้ตั้งคณะกรรมการทางวินัยเพื่อหาลือและเร่งตรวจสอบในเรื่องนี้แล้วเพื่อสืบหาที่มาที่ไปของเป้าประสงค์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การเลือกตั้งสิ้นสุดลงเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมผ่านมาถึงเวลานี้นับเป็นเวลา5เดือนแล้วมีกลุ่มคนในจังหวัดปราจีนบุรีตั้งตัวเป็นนักร้องเพื่อตรวจสอบกับผมในตลอดระยะเวลา5เดือนที่ผ่านมาพวกเขาพยายามดิสเครดิตเพื่อหวังทำลายชื่อเสียงของพรรคเก้าวไกลและของผมเพื่อปิดบังเรื่องราวที่ผมกำลังตรวจสอบอยู่ในจังหวัด และอยู่ในขณะนี้จากข่าวที่ปรากฏมานับเป็นเรื่องที่3ที่บุคคลกลุ่มนี้พยายามขุดคุยข้อมูลเพื่อสร้างประเด็นในการร้องเรียนและสร้างประเด็นในการแชร์ให้ปรากฏในโซเชียลจะเป็นการแคปภาพเฉพาะบางส่วนนำมาเสนอต่อที่สาธารณชนหรือลงมาแชร์ในโซเชียลตามข่าวที่ปรากฏจากเหตุการณ์ดังกล่าวผมยืนยันว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ผ่านมาเป็นระยะเวลา1ปีครึ่งแล้วสำหรับแคปภาพที่บุคคลดังกล่าวหรือกลุ่มคนดังกล่าวได้แคปไปเผยแพร่ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เป็นผู้แทรนราษฎรซึ่งเป็นที่ชัดเจนของผู้ที่นำข้อมูลส่วนตัวแสดงต่อพื้นที่สาธารณะว่าพวกเขาต้องการดิสเครดิตการทำงานของกระผมและมีเป้าหมายบางประการอย่างชัดเจน กระผมขอเรียนต่อชาวปาจินบุรีและสมาชิกพักเก้าไกลทุกท่านว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ทําให้ผมท้อถอยในการทํางานจัดประการใดทางตรงกันข้ามที่ยิ่งกับทําให้ผมยิ่งต้องการตรวจสอบความจริงในจังหวัดโดยเฉพาะเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์โดยใช้ตําแหน่งในเฉพาะเรื่องของมลพิษในพื้นที่สีมหาโพธิ สุดท้ายผมขอให้ทุกท่านมั่นใจในการทำงานของผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวปาจีนบุรีและจังหวัดปาจีนบุรีกับผมวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปาจีนบุรีเขตสองขอบคุณมากครับ